สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้พบบ่าวลำปางตามข่าวมาให้กันอีกแล้วนะครับชาวไร่อ้อยขู่ปิดโรงงานทั่วประเทศ 5 พฤศจิกายนนี้หากไม่ยอมให้ขึ้นราคาน้ำตาลนั่นเองครับสำหรับชาวไร่อ้อยก็ได้มีการขู่ปิดโรงงานทั่วประเทศ 5 พฤศจิกายนนี้หากไม่ยอมให้ขึ้นราคาน้ำตาลชี้ขายไปก็ขาดทุนเตรียมบุกคุยรัฐมนตรีว่าการพาณิชย์ถามหาเหตุผลที่ไม่ยอมให้ขึ้นนั่นเองครับก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้เหมือนเช่นเคยนะครับ 1 พฤศจิกายน 2566 นายประเมศ โพธารกุลประธานสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าวันพรุ่งนี้ตัวแทนชาวไร่อ้อยจะเดินทางเข้าหารือกับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เพื่อขอรับฟังเหตุผลในการควบคุมราคาน้ำตาลทรายหน้าโรงงานให้คงเดิมและการกำหนดให้น้ำตาลทรายเป็นสินค้าควบคุมรวมถึงแนวทางในการช่วยเหลือต้นทุนชาวไร่อ้อยว่าจะดำเนินการอย่างไรที่จะช่วยเหลือนั่นเองหากการหารือไม่มีแนวทางหรือเหตุผลที่เพียงพอชาวไร่พร้อมที่จะดำเนินการมาตรการขั้นเด็ดขาดด้วยการปิดโรงงานผลิตน้ำตาลทั่วประเทศพร้อมกันในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้เพื่อไม่ให้นำน้ำตาลในส่วนของชาวไร่อ้อยตามระบบแบ่งปัน 70% ขนออกมาเพราะขายไปแล้วจะขาดทุนนั่นเองครับทั้งนี้ราคาน้ำตาลทรายที่สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสน.ประกาศขึ้นราคาหน้าโรงงาน 4 บาทต่อกิโลกรัมนั้นเป็นไปตามความเห็นชอบของคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือกน.ที่มีตัวแทนทุกส่วนรวมถึงกระทรวงพาณิชย์และตามระเบียบใหม่เพื่อนำราคาดังกล่าวไปคำนวณราคาอ้อยของปี 2566/67 ที่กำลังจะเปิดหีบในครั้งนี้ให้สะท้อนข้อเท็จจริงที่ราคาขายปลีกได้มีการปรับขึ้นไปแล้วเพราะน้ำตาลเป็นสินค้าลอยตัวภายใต้พรบ.อ้อยและน้ำตาลทรายของปัจจุบันนั่นเองครับกระทรวงพาณิชย์มีหน้าที่ดูแลและราคาปลายทางแต่เมื่อกระทรวงพาณิชย์ลงมาคุมตั้งแต่ต้นทางแบบนี้จึงย้อนกลับไปสู่จุดเดิมทั้งที่ก่อนหน้านี้พาณิชย์ก็เป็นฝ่ายผลักดันให้ปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายเพื่อไม่ให้บราซิลฟ้องร้องกับองค์การค้าการค้าโลกหรือ WTO นั่นเองครับ รายงานข่าวแจ้งอีกว่าจากการสำรวจความต้องการน้ำตาลในร้านอาหารและร้านเครื่องดื่มหลายแห่งก็พบว่าหลายกิจการที่ต้องใช้น้ำตาลปริมาณมากกำลังเดือดร้อนปั่นป่วนอย่างหนักเพราะไม่มีวัตถุดิบมาทำเครื่องดื่มหรืออาหารเนื่องจากห้างค้าปลีกค้าส่งหลายแห่งไม่มีน้ำตาลวางจำหน่ายเลยนั่นเองครับ เจ้าของกิจการบางรายให้ความเห็นว่าถ้าจะปรับราคาแต่มีของจำหน่ายผู้ประกอบการยังรับได้ดีกว่าการปล่อยให้สินค้าขาดแคลนแบบนี้ส่วนร้านค้าตามตลาดสดหลายพื้นที่ยังจำหน่ายน้ำตาลทรายถุงละ กิโลกรัมในราคา 28-30 บาทยังไม่เห็นมีการปรับราคาลดลงแต่อย่างใดตามที่กระทรวงพาณิชย์ควบคุมนั่นเองครับนี่ก็คือข่าวความเคลื่อนไหวของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่จะมีการปิดโรงงานน้ำตาลกันในครั้งนี้นั่นเองครับชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ